อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ สำหรับครั้งนี้นะครับก็ผมก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของ บาดแผลฉีกขาดนะฮะผมเชื่อเหลือเกินว่านะฮะทุกๆคนนะครับอาจจะเคยมีประสบการณ์นะครับอาจจะโดนมีดบ้างโดนเศษกระเบื้องบ้างโดนอะไรบ้างนะครับบาดแผลฉีกขาดเมื่อเกิดบาดแผลฉีกขาดนะครับอันดับแรกที่ตามมาเลยนะครับที่เลี่ยงไม่ได้พูดง่ายๆคือมาแน่นอนก็คือเรื่องของเลือดออกนะครับทีนี้ นะครับ ความรุนแรงของบาดแผลฉีกขาดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่ามันขนาดแค่ไหนลึกแค่ไหนนะครับโดนตรงไหนนะครับแต่ว่าไม่ว่าจะโดนตรงไหนส่วนต่างๆของร่างกายส่วนใหญ่ก็จะมีเลือดออกนะครับซึ่ง อันดับแรกเลยนะครับที่จะแนะนำให้ตั้งสติก่อนนะครับถ้าเกิดว่าบาดแผลนิดๆหน่อยๆนะครับให้ตั้งสตินะฮะถ้ามีเลือดพุ่งเลือดกระฉูดออกมาครับสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกเลยครับก็คือการห้ามเลือดนะฮะถ้าหาวัสดุ ห้ามเลือดเช่นพวกผ้าพวกอะไรที่สะอาดนะครับไม่ได้นะครับใช้เนี่ยมือหรือว่าหัวแม่โป้งของเราเนี่ยนะครับที่ให้กดลงไปนะครับที่บาดแผลนะครับกดลงไปที่บาดแผลนะครับสัก 3-5 นาทีนะครับถ้าบาดแผลนั้นตื้นนะฮะเลือดก็จะหยุดไหลนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็สามารถไป ล้างแผลนะฮะทำความสะอาดแผลแล้วก็ทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าบาดแผลฉีกขาดนะฮะ เป็น รุนแรงนะฮะมีขนาดใหญ่นะครับลึกนะครับหรือว่าโดนส่วนที่สำคัญของร่างกายนะฮะเช่นบริเวณใบหน้าบริเวณเส้นเอ็นเส้นเลือดอะไรประมาณนี้นะครับผมขอแนะนำว่าต้องไปพบนะฮะแพทย์ที่โรงพยาบาลนะครับเพื่อที่จะประเมินนะครับแล้วก็ได้ทำการรักษาต่อไปให้ถูกต้องนะครับเหมือนกันครับ พอโดนปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่าเราอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้โรงพยาบาลนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการห้ามเลือดนะครับเพราะว่า ใน หลายครั้งมากนะครับที่ได้เจอมาเนี่ยก็คือว่าเราตกใจนะครับเราก็ปล่อยให้เลือดออกนะจนชุ่มผ้านะโดยที่เราไม่กดคือวิธีง่ายๆเลยครับใช้ผ้าสะอาดนะฮะที่มีอยู่กับตัวของเราเนี่ยฮะ ทำเป็นก้อนๆแล้วก็กดลงไปที่บาดแผลลองใช้มือแรงจากมือนะฮะกดลงไปนะครับหรือถ้าหาไม่ได้จริงๆก็ใช้มือของเราเนี่ยนะฮะกดห้ามเลือดไว้แล้วก็ให้รีบไปหาหมอที่สถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อที่จะทำการล้างแผลแล้วก็หยุดห้ามเลือดต่อไปแล้วก็เย็บแผลแล้วก็รักษาต่อไปนะครับสิ่งที่พบบ่อยมากนะครับของเราก็คือว่าไม่ห้ามเลือดนะฮะซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญนะฮะโดยเฉพาะถ้าเกิดว่าแผลนั้นไปโดนที่เส้นเลือดแผลอาจจะนิดเดียวนะครับแต่มัน จังตำแหน่งของมันเนี่ยไปโดนที่เส้นเลือดโดยเฉพาะเส้นเลือดแดงนะครับโดยเฉพาะบริเวณศีรษะใบหน้าเนี่ยนะฮะจะมีเส้นเลือดเยอะมากนะครับบางทีแผลนิดหน่อยนะครับแต่ไปโดนที่เส้นเลือดแดงทำให้มันพุ่งกระฉูดจนทำให้ช็อกได้นะครับทำให้เกิดภาวะเสียเลือดได้นะครับการรักษาเบื้องต้นครับใช้นิ้วกดใช้มือกดใช้ผ้าสะอาดนะฮะกดไว้นะครับแล้วก็รีบไป ที่สถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดนะครับเพื่อทำการรักษาต่อไปที่สำคัญก็คือว่าเรื่องของการตั้งสตินะครับอย่าตกใจนะครับอย่าตกใจเลือดก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของเราครับมีกันอยู่ทุกคนในร่างกายนะครับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเรานะครับส่วนเรื่องของการรักษาต่อไปเนี่ยก็ทางแพทย์เขาจะประเมินนะฮะดูว่าบาดแผลเนี่ยลึกแค่ไหนนะครับ ขอบแผลเรียบหรือว่าขรุขระรุ่งริ่งหรือว่าหายหรือว่าหลุดออกไปนะครับซึ่งการรักษาแต่ละแบบนี้จะไม่เหมือนกันนะครับจะไม่เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับความรุนแรงลักษณะของแผลความลึกนะฮะซึ่งในบางกรณีเนี่ยนะฮะในบางกรณีอาจจะแค่ปฐมพยาบาลเบื้องต้นล้างแผลเย็บแผลให้ยาแก้ปวดให้ยาฆ่าเชื้อนะอาจจะให้บัตรฉีดบาดทะยักด้วยแล้วก็อาจจะกลับบ้านได้ในบางกรณีเนี่ยถ้าเกิดว่าแผลฉีกขาดนะฮะเกิดบาดแผลฉีกขาดที่อวัยวะสำคัญหรือการทำความสะอาดหรือว่าการตกแต่งบาดแผลที่ประณีตแล้วก็ที่ ขั้นต่อไปมากขึ้นเนี่ยหมอเขาก็จะอาจจะให้นอนโรงพยาบาลเพื่อเข้าไปทำในห้องผ่าตัดเพื่อไปตกแต่งบาดแผลในห้องผ่าตัดเพื่อจะฉีดยาฆ่าเชื้อเข้าเส้นเลือดดำนะฮะเพื่อป้องกันการติดเชื้อต่อไปนะครับระวังอีกนิดนึงก็คือเรื่องของบาดแผลเล็กๆน้อยๆแต่เกิดขึ้นในกรณีที่ในกับคนที่มีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นในผู้ป่วยที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าภูมิคุ้มกันบกพร่องอื่นๆนะครับซึ่งบางทีแผลเล็กๆน้อยๆนะครับแผลเล็กนิดเดียวนะครับแผลเล็กนิดเดียวเล็กมากแต่บางทีอาจจะละเลยคิดว่าไม่มีอะไรแผลนิดๆหน่อยๆนะครับแต่เราเนี่ยภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราเนี่ยไม่ดีนะครับแผลเล็กๆน้อยๆนี่แหละอาจจะทำให้เราต้องสูญเสียอวัยวะที่สำคัญได้จากการมองข้ามเพราะฉะนั้นสำหรับผู้ป่วยที่มีภาวะ เบาหวานนะฮะภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องนะกินยาสเตียรอยด์นานๆอะไรแบบนี้นะฮะอย่าปล่อยให้มันแดงบวมจนเป็นหนองนะฮะให้รีบนะครับไปรับการรักษาทำความสะอาดบาดแผลให้เร็วที่สุดนะครับเพราะว่าเจอมาหลายคนหลายเคสนะครับกรณีที่ว่าโดนเหยียบตะปูนิดเดียวหรือไม่ก็อาจจะแบบไปเตะโดนเศษหินเศษดินอะไรนิดเดียวเป็นบาดแผลนิดเดียวแต่ว่าเนื่องจากว่าเราละเลยนะฮะแล้วแผลมันก็อยู่ที่เท้ามันก็โดนเศษหินเศษดินเศษฝุ่นอะไรตลอดทำให้เกิดภาวะติดเชื้อได้นะครับอาจจะนำไปสู่การตัดนิ้วตัดขาซึ่งก็นำไปสู่ความรู้สึกที่ไม่ดีว่านะฮะโดนแค่นิดเดียวเองแต่ทำไมต้องถึงขนาดนี้เพราะว่าความรุนแรงของแผลแต่ละคนแต่ละแผลแต่เกิดขึ้นแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับทีนี้ขอสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าถ้าเกิดบาดแผลฉีกขาดนะฮะไม่ว่าส่วนไหนของร่างกายนะครับอันดับสำคัญก็คือว่าตั้งสติก่อนนะครับอย่าตกใจกับเลือดที่ออกมานะครับเพราะเลือดก็คือสิ่งหนึ่งที่อยู่ในร่างกายของเรานะฮะกดบาดแผลนั้นนะครับกับผ้าที่สะอาดหรือถ้าไม่มีจริงๆก็ใช้นิ้วของเรานี่แหละนะฮะกดไว้ก่อนนะครับแล้วก็รีบไปนะฮะสถานพยาบาลที่ใกล้ที่สุดเพื่อรับการรักษาต่อไปนะครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์